สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเรื่องการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ค่ะ ฮะ นะคะ มา ดาวของเรารอบที่ผ่านมาก็มาได้หนึ่งดาวนะทุกคน มาแต่ วี ไอ พี นะคะ มาสองห้าเด้อ นี่เห็นบอนี่ ปกติหลุดด้วยจ้ะ นะจ๊ะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีวินสามตัวให้เลย <laughs> เราวินได้แล้วนะคะ เราวินได้แล้ว เพราะมีแค่สามตัว ถ้าสี่ตัวเราวินไม่ได้ สี่ตัวเราวินบ่ได้เด้อ ตอนนี้สามตัววินได้แล้วน้อง มา มากันเลย มาเริ่มกันเลย อ้าว หาโพยก่อน ชักช้าเสียเวลาจริงๆนะเราใช่ไหม <laughs> นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะทุกคน มา ดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี วิ่งรูดนะคะ หนึ่งสอง ฟันหนึ่ง ดาวปกติ วิ่งรูดอะไรเอ่ย เห็นไหม สองชนนะคน ฟันสองนะคะ ฟันสอง ฟันสองก็ ฟันสองก็ อืม เจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สองหนึ่ง สองห้า สองแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดนะคะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า แล้วก็จะมี เด่น สามหก นี่เลยนะคะ เด่นสามหก สามก็ สามสอง สามหก สามเก้า หกก็หกสอง หกห้า หกเก้า ดาว วี ไอ พี ดาปกติ เน้นอะไรดีอ่ะ สองแปด สองหนึ่ง แปดหนึ่ง ประมาณนี้แหละ นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ เด่น สามสอง สามหก สามเก้า หก หกสอง หกห้า หกเก้า ประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ